อ่าแล้วแล้วพี่น้องเมื่อกี้ผมไอ้ผมใส่สว่านเจาะ ควานใหม่ครับคือว่าปัญหาไอ้เดี๋ยวผมไปเบิ่ง เนี่ยพี่น้อง ปัญหาที่ว่าน้ำมันหล่อโซ่มันบ่ค่อยออกดีนะพี่น้อง อุ้ยขี้ดินแม่ก็จะใส่ละ เก็บมายาเลยบัดทีนี้ ก็เป็นมืดๆวะ นี่ครับ คือว่าเครื่องนี้น้ำมันหล่อโซ่มันจะออกปองนี่ได้นี่พี่น้องนี่มันจะออกปองนี่เห็นบ่ เนี่ยออกหูนี่ หูนี่นี่มันมันจะมาเชื่อมกันกับไอ้ กับหูมันที่เขามาเข้านี่กันนะครับนี่นี่นี่หูที่ผมให้เบิ่งเนี่ย ที่ผมจอมันเนี่ยนี่ครับ เนาะเขาว่างออกไปมันสีสีเห็นบ่ นี่ครับ นี่คือว่าหูหูหูตัวนี้มันมันสิมาไหลเชื่อมกันกับไอ้ มันไหลมาเข้าหูนี่นะพี่น้อง บัดที่นี่ เอ่อคือว่าอันนี้คือว่าแก้ปัญหาอีกแบบนึงเด้อคือว่าเป็นอย่างน้ำมันหล่อโซ่มันค่อยยังบ่ค่อยออกออกไหลออกสู่นะ ผมก็เลยมาแก้ปัญหาตรงนี้แหละคือว่า มันไอ้ หูมันน้อยเห็นบ่ หูมันน้อยผมก็เลยมามาขวานหูใหม่เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้องมันคือเป็นอัน เออชัดแล้วชัดแล้วมันกรีดบ่ค่อยชัด เนี่ยครับ ผมขวานหูใหม่เห็นบ่ บอกอย่างไงเลยนี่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  นี่พี่น้องนี่ นี่ผมซีเบิ่งเนี่ย เออเดิมที่มันสิหูน้อยๆเด้พี่น้องหูสิบ่ใหญ่เด้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งให้เบิ่งตัวตัวที่ผมบ่ได้ใส่สว่านเจาะเด้อเปรียบเทียบกัน นี่ครับนี่คือไอ้ นี่คือบาร์ตัวที่บ่ได้ใส่สว่านเจาะขวานใหม่ครับคือว่ามามาเดิมๆเลยนี่นี่พี่น้องนี่ตัวนี้ ตัวนี้คือว่ามันมันมาเดิมๆจากร้านมันเลยนี่ครับ หูนี่แค่นี้เอง เอ่อทีนี้ผมใส่สว่านดอกใหญ่มาขวานให้มันใหญ่ขึ้นเพื่อหยัง เพื่อว่าน้ำมันหล่อโซ่ที่ว่ามันไหลออกจากเครื่องนั้น ไอ้ตรงนี้ผมซี้เบิ่งอ่ะตอนแรกน่ะเนี่ยตัวเนี้ย มันมันมันสิมันไหลเข้านี่ไง ครับพี่น้อง มาที่นี่คันหูมันน้อยนี่ มันที่เข้าบ่ได้เต็มที่นะครับน้ำมันหล่อโซ่มันที่เข้าบ่ได้เต็มที่ นี่คือคือปัญหาของมัน เอ่อหมายความว่า เอ่อสมมุติว่าคือว่าเราสมมุติว่าเราหน้างานเนาะเราใส่ไปสักพักหนึงนี่ มันจะมีเศษขยะเศษอีหยังแล้วแต่น่ะมันมาอุดทางในเนี่ยเศษขี้เลื่อยนะพี่น้องเนี่ย เนี่ย มันเข้าไปอุดร่องบาเนี่ยที่นี่มันอุดอุดร่องบาแล้วมันมาตันหูนี่นำ คันหูน้อยนี่มัน มันสิตันไว้ไงไงครับน้ำมันหล่อโซ่มันที่เขาบ่บ่ค่อยได้สะดวก คันเฮาควานหูใหญ่ซี่นี่ มันมันบ่ตันครับตามที่ผมเคยใส่มาบ่ตันเลยเพราะว่ามันหูใหญ่ ไอ้ตัวไอ้ ตัวตัวตีนโซ่เขาเอิ้นมันอิหยังมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยพี่น้อง เนี่ย ตัวเดือยเดือยตัวนี้มันเนี่ย เดือยเดือยตัวนี้นะ มันสิเกาะมันสิเกาะรองมันไปตลอดเลยนะ มันสิบ่ค่อยตันนะครับมันสิบ่ค่อยตัน อืม เนี่ยพี่น้อง นี่ผมถึงแนะนำว่า ไอ้คันซื้อมาบามาใหม่ๆเลยนี่ให้ใส่ดอกสว่านเจาะเลยครับเอาดอกสีใหญ่หน่อย เอาดอกใหญ่เลยพี่น้องเจาะเลยครับ แต่ว่าเจาะดอกเจาะทั้งสองข้างเลยครับเจาะข้างนี้แล้วก็ต้อง ก็ต้องมาเจาะฝั่งนี้นํครับนี่นี่ครับเจาะสองฝั่งเลยเพราะหยัง เพราะว่าเราสิได้เปลี่ยนใส่ฝั่งใดก็ได้ง่ายๆครับสมมุติว่าเราใส่ฝั่งนี้แล้วเออคันเราอยากใส่ฝั่งนี้เราก็ใส่ฝั่งนี้ได้หมายความว่าเอาใส่ในนี่นะ เนี่ยเราสิเปลี่ยนด้านใส่ฝั่งด้านนี้หรือสิเปลี่ยนเป็นด้านนี้ก็ได้จังซี่นะครับ เออ เราเจาะไปสองฝั่งเลย มันก็สิแก้ ปัญหาน้ำมันบ่ค่อยออกได้ได้ประมาณนึงถือว่าได้ได้ดีเติบนะครับได้ดีเติบเลยล่ะเนี่ย นะครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยว ขันลองเฮ็ดแบบผมมึงเด้อบัดที่นี่สิเห็นผล สิเห็นสิเห็นเห็นผลเลยนะครับสิเห็นได้ว่าโอ้ มันออกดีกว่าเก่าตัวนี่อหย่างประมาณนี้นะครับเนี่ย เอาหูเลืองๆเลยพี่น้องเอาหูจึงปึงเลยครับ อันหูกิ้งปิ้งอันบ่ดีอันหูจิงปิงดีดีอยู่แนวเดียวแหละพี่น้องเอ้ยครับคัน หูจึงปึงอ่ะนี่คันแบบนี้ดีครับดีเพราะว่าน้ำมันมันมันเข้าง่าย มันเข้าง่ายมันไหลเข้าง่ายนะมันหูหูใหญ่หูกว้างนะครับ น้ำมันหล่อสูบมันเข้าในหูนี่ง่ายเลยที่นี่มันก็สิไป เพราะมันเข้าไปมันก็สิมันก็สิเข้าไปในร่องนี่เห็นบ่ สูบมันหมุนไปมันก็สิตัวเดือยข้างใต้มันเนี่ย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 ที่ผมเอานิ้วมือสี่ตัวเดือยนี่มันติเกาะเกาะน้ำมันแล่นไปจูดจูดจูดมันแล่นสะดวกครับเกาะแล่นสะดวกเลย ครับลองเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้มีสาระครับคลิปนี้ โอเคครับ อ่าครับลองมือเด้อพอเสียผม อ่าสว่านจอครับนี่ จอเลย เอาดอกที่ใหญ่ๆหน่อยพี่น้อง ใหญ่ก็ใหญ่ๆหลายแล้วล่ะหูมันเรื่องแห้งไรกับบ่ดีอีกล่ะ เดี๋ยวตัวนี้มันจะขาดมันสิแวงดิ ก็ว่าพ่อสมมาสมควรครับให้พี่น้องเบิ่งเอาครับ หาหาเรือเบิ่งดอกสว่านเอาเอาเดิมที่เขาสิจอว่าเขาสิเจาะหูมันหน่อยๆนี่พี่น้องหูนี่จิงปิ้งหนึ่งเออ นี่หูบางใหญ่ คือว่าตอนเขาไปใส่งานนี่มัน ขี้เลื่อยเห็นบ่ขี้เลื่อยมันสีมันสีอันน้ำร่องมันนะ วันที่นี่ ตัวเดือยเดือยเดือยโซ่นะ มันสิดึงไอ้ขี้เลื่อยมาอันมาอันตรงนี้พออันตรงนี้ปุ๊บ น้ำมันหล่อโซ่ที่ไหลออกมาจากเครื่องเนี่ย ออกจากปั๊มเนี่ย มันกับเขานี่บ่ได้เพราะหูมันตันครับหูมันน้อยแล้วมันตัน คันหูใหญ่นี่มันมันสิตันยากเพราะว่า มันมันบ่อยตันนะผมเคยลองแล้วครับมันบ่อยตันดอก บ่ตันเลยก็บ่ได้ครับบ่ตันเลยแหละคันหูใหญ่แต่ว่าหูอ่าจึงปึงเด้อพี่น้องหูจึงปึงครับ ครับก็มี ผมก็หวังว่ามันสิมีเนื้อหาสาระครับพี่พี่น้องคลิปนี้ก็อืมให้พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเนาะอืมครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าที่ว่าน้ำมันศูนย์บ่ไหลนี่ก็อันนี้ผมคือว่าผมอธิบายในในส่วนหนึ่งที่จริงมันก็มีหลายสาเหตุครับอาจจะเป็นที่ปั๊มตัน หรือว่าตรงท่อท่อส่งน้ำมันจากไอ้ที่มันดูดจากไอ้ ของของเครื่องมาหาอันปั๊มน้ำมัน ตัน หรือว่าตัวท่อส่งจากปั๊ม จากปั๊มส่งไปหาบาตัน อ่ามันมีหลายสาเหตุครับแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ตัวตั้งนี่มัน ตัวตัวตั้งด้านล่างนี่พี่น้องตัวตั้งด้านล่างเนี่ยให้หมุนให้หมุนใส่ฝุ่นเลยครับคือว่าตั้งเปิดมันกินสุดเลย นี่อีกสาเหตุหนึ่งแล้วอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ ตรงลูกยางทางในตรงที่เป็นเกียร์วันเฟืองน่ะ เอาสิดีกว่า <laughs> อธิบายไปก็บ่เข้าใจดอกเดี๋ยวผมเฮ็ดเป็นคลิปเป็นเรื่อยๆไปดีกว่าครับเอาเป็นทีละช็อตทีละช็อตนะครับการอธิบายรวมเหมือนเลยมันถึงงงเนาะพี่น้องเนาะแต่เราคลิปนี้ผมก็อธิบายเกี่ยวกับบาอย่างเดียวนะครับเด้อ อธิบายวิธีการเจาะบาอย่างเดียว เจาะระวังเด้อเด้อพี่น้องไอ้อย่าให้มันทะลุหอด สอดปูนเลยบ่บ่ได้เด้ต้องเจาะน้ำเบิ่งน้ำครับเจาะน้ำเบิ่งน้ำขั้นตอนเจาะนี่เขาใส่น้ำมันเครื่องหยอดหูไปน้ำเด้อพี่น้องหยอดบ่ให้ดอกสว่านมันร้อนนะครับหยอดไปน้ำแล้วก็เจาะคือจังผมไอ้เฮ็ดให้เบิ่งนั่นแหละ นะครับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าผมสินำเสนอเกี่ยวกับพวกเครื่องเครื่องนี่แหละครับอืมเกี่ยวกับเครื่องให้พี่น้องเบิ่งอีกครับเป็น เป็นคลิปเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ